สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดก้อย อรัชพรรับเตรียมลัดฟ้ามุ่งหน้าอเมริกาหลังเจอถามแฟนลุ้นฉีดวัคซีนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิดในประเทศที่มียอดผู้ติดเชื้อสูงขึ้นเรื่อยๆทำให้เหล่ายูทูบเบอร์ศิลปินและดาราต่างพากันย้ายถิ่นฐานรวมถึงเดินทางเพื่อไปเข้ารับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ที่อเมริกาไม่ว่าจะเป็นนัทนิสามณีมิวกี้ปรายามะปรางอลิสาคริสหอวังฮันอิสริยะซอจียอนและนาตาลีเดวิสล่าสุดก้อย อรัชพรได้โพสต์ IG Story ชวนแฟนคลับสนทนาก่อนนอนโดยแฟนคลับได้เข้ามาถามว่าไปอเมริกาอยู่ไหมคะขณะเดียวกันก้อยได้แชร์โพสต์ดังกล่าวด้วยรูปภาพเมืองลอสแอนเจลิสพร้อมข้อความเผยว่าไปค่ะไป 21 ตุลาคมไปถ่าย YouTube ด้วยลูกค้าเข้าได้นะคะงานนี้เหล่าแฟนคลับต้องรอติดตามว่าทริปอเมริกาของสาวก้อยและเพื่อนๆจะไปทำคอนเทนต์อะไรและตั้งใจจะไปฉีดวัคซีนไฟเซอร์ด้วยหรือเปล่าคงต้องจับตารอดูกันขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ